ผมนั่งอยู่กับมิสเตอร์ฮาร์ริสคุปชนดานีนะครับผมซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทไมโครซอฟท์ Microsoft, ประเทศไทยจำกัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้ายังไม่ได้ชมนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ในขณะน,นี้แต่เราได้พูดถึงเรื่องของวิสัยทัศน์ในการที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทยแล้วก็ได้แตะเรื่องราวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Surface ซึ่งก็มีข่าวดีว่า Surface น่าจะเดินทางมาถึงประเทศไทยประมาณเดือนมิถุนาย,ยนวันที่ยังไม่ได้กําหนดแน่นอนนะครับผมในขณะเดียวกันนั้นนะครับ Microsoft จะทำให้ชีวิตเจ็บกว่าล้านคนในประเทศไทยนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรวันนี้เราจะได้สัมผัดอย่างมาที่สุดเท่าที่เวลาจ้าหน่ยครับ Mr.Hares, h from last week we were talking about um, How to make a living a better life for Thais here <Yeah. S 1> in Thailand There's 70 million How could you come up with such an idea just to be in there? There's 70 million people in Thailand That's t h a t s a large number It's a huge number, right? But that's that's what's inspiring about คุณฮาร์เรสก็ตอบกลับมาครับว่าสําหรับตัวเลข70ล้านคนเป็นตัวเลขที่สูงมากแต่นั่นก็เป็นแรงบันดาลใจต่อประเทศผู้คนและประวัติศาสตร์ของประเทศสําหรับการที่จะทําให้วิสัยทัศน์นี้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ไม่ได้เกิดขึ้นจาก Microsoft เท่านั้นครับแต่มีการร่วมมือจากองค์กรต่างๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น NGO WWO รวมไปถึงภาครัฐและอื่นๆในอีกหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือวิสาหกิจเพื่อสังคมรวมถึงการให้ความรู้อีกด้วยคุณเฮเรสกล่าวต่อไปครับว่าเทคโนโลยีเป็นเหมือนตัวเบิกทางในการช่วยทําให้ชีวิตประชาชนดีขึ้นมีอยู่ในหลายๆโครงการที่ทาง Microsoft ทําส่วนสําคัญที่ Microsoft ทําคือการให้คืนแก่สังคมยกตัวอย่างโครงการที่ Microsoft ได้ทําไปคือโครงการ Give for Use ซึ่งเป็นโครงการกองทุนเพื่อเยาวชนและอีกหนึ่งโครงการคือ School Poverty Education Fund ในประเทศไทยซึ่งทาง Microsoft ต้องการช่วยกระจัดความยากจนในประเทศไทยจุดเด่นของ โครงการน,นี้คือการระด,ดมทุนจากมวลชนโดย Microsoft ตั้งเป้าการรับบริจาคสาหรับกองทุนนี้ผ่านทางออนไลน์และผู้ที่ต้องการรับบริจาคเพียงแค่คลิกว่าจะบริจาคเงินจํานวนเท่าไหร่ซึ่ง Microsoft ตั้งเป้าไว้ที่96,000ดอลลาร์ซึ่งได้รับบริจาคไปแล้ว59,000ดอลลาร์ยังเหลืออีกประมาณ30,000ดอลลาร์จะถึงเป้าหมายโดยส่วนของ59,000ดอลลาร์นี้ ได้มาจากเงินบริจาคผ่านองค์กรการกุศล45องค์กรจากทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยอีกด้วยและนี่เป็นเพียงหนึ่งโครงการภายใต้โครงการยูส์พ Park ที่ Microsoft เ <Microsoft S 2> พิ่งจะออกตัวไปครับคุณเทเรสจังกล่าวต่อไปอีกว่าทาง Microsoft มีอหนึ่งโครงการเรียกว่า Battle ที่ทาง Microsoft ช่วยให้ความรู้แก่ประชาชนเกี่ยวกับทักษะด้านไอทีซึ่งจะทำให้พวกเขาสามารถหางานทำได้หรือกลายมาเป็นผู้ประกอบการ และยังมีอีกโครงการหนึ่งเรียกว่า Partner in Learning ที่ Microsoft สอนนักเรียนประมาณ10ล้านคนในช่วงเวลา10ปีที่ผ่านมารวมถึงครูอีก1,64,000คนในการใช้ไอทีไม่ใช่แค่เอาแล็ปท็อปและอุปกรณ์ไปให้เท่านั้นแต่เป็นการสอนให้พวกเขาใช้งานได้และทำให้แน่ใจว่าพวกเขาได้รับคอนเทนต์และแอปพลิเคชันที่ถูกต้องซึ่งเรื่องของแอปพลิเคชันนั้นเป็นสิ่งที่ Microsoft ได้ให้ความสนใจมากเป็นพิเศษครับ คุณฮาร์เรสยกตัวอย่างว่าสำหรับ Windows 8หลังจากออกตัวผลิตภัณฑ์เพียงแค่2เดือนได้มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสำหรับ Windows 8ไปแล้วกว่า100ล้านครั้งทั่วโลกซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากและทุกวันนี้ Microsoft มีการเพิ่มแอปพลิเคชันใหม่วันละ15ตัวและ Microsoft ได้พัฒนาแอปพลิเคชันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ทำให้พวกเขาสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้และถ้าพูดถึงผู้ประกอบการในประเทศไทยจะได้ใช้ประโยชน์จากระบบนี้ได้ถ้าคุณเพิ่งเรียนจบมา และต้องการเป็นผู้ประกอบการที่อยากจะสร้างธุรกิจของตนเองขึ้นมา Microsoft, Microsoft, Microsoft ก็มีโปรแกรมสำหรับผู้ประกอบการที่ชื่อว่า Dream Spark ซึ่งจะช่วยคุณในการเริ่มต้นสร้างธุรกิจได้ และช่วยให้ประชาชนมีทักษะด้านไอทีมีความรู้ความสามารถในการใช้งานเพื่อให้สามารถใช้เทคโนโลยีในการยกระดับชีวิตของพวกเขา I hope that if there's any particular questions we're going to leave this uh, video clip up on the TechTV Thailand and uh, if there's anybody uh, that are, is watching or happens to be downloading or watching this clip please leave some questions and I will use the questions to address to Mr. Harish in our next meeting and greetings Look forward to it Okay Thank you very much Capom Thank thing. you very much. Yeah.